เปรี้ยเลยปะ
ตึงตึง
เอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวรอหน่อย
ซันนี่เป็นครับซันนี่เป็น
เฮ้ยเอ้ย
เราดีตานี่
ทุกคนถ้าเจออะไรอย่าเพิ่ง report นะ
ได้เลย
เอ้ยหยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้เลยครับ
ฉันเลย
ได้เลย
สูตรเลย
เอ้าทำไมอ่ะซันจะโหวตคนนี้เลย
โอ้โหแต่โอ้โหเร็วจัด
พบศพแถวตรงห้องหมอกครับ
อันนี้คนละศพกับเราอ่ะคนละศพกับเราคนละศพ
อันนี้แคนแล้วแหละ
ไม่เขาเป็น
อันนี้น่าจะแคนนะ
ไม่ใช่แคนครับผมเดินมาแล้วผมก็เห็นเลย
100% ค่ะ
แคนนะ
ศพอยู่ไหนครับ
คูดาวแบบนี้เลยอ่ะ
ศพอยู่ไหน
ถ้าไม่แคนคุณก็ต้องเห็นคนปาดนะ
เฮ้ย
ใช่
มันอยู่ตรงแถวห้องหมอกครับเดินลงมาแล้วก็เห็นนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่า มีคนบอกว่าเขาเป็นแคนแต่ผมจำไม่ได้ว่าสีไหน
ใช่ใช่
เฮ้ยเรากำลังจะบอกว่าเมื่อกี้เราเกิดห้องหมอกใช่ป่ะแถวนั้นก็มีสีเขียวมิ้นท์ อยู่ ไม่รู้เขาวิ่งไปทางไหนนะ
ผมวิ่งลงล่างออกซ้ายไปเจอสีแดงไง
วิ่งลงมา
คุณโบ๊ทเป็นคนร้ายอีกแล้วเหรอ
ผมเป็นคนดีครับ
เป็นโรอะไรครับ
ถ้างั้นผมจะ report ทำไม กระทุงก็ไม่ได้เป็นโดนรอบฆ่าไม่รู้จักกี่รอบแล้วเนี่ย
จริงสงสารคุณโบ๊ท
แล้วเขาแค่เขาไม่ได้ชำระสักทีด้วย
จริง
สงสารเลย จริง
เอาเลยครับเอาเลยหมดเลยเอาเลยตามสบายเลยไม่เป็นไรแค่ตาเดียวเองไม่เป็นไรแค่ตาเดียวเดี๋ยวนั่งรอชั่วโมงครึ่งแค่นั้นเองไม่เป็นไรหรอก
จริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความแค้นอะมันล้างมันชำระ
ผมไม่เคย
ไม่นานเลยพี่ถ้า
ผมไม่ได้แกล้งคุณโบ๊ทเลยนะผมไม่เคยแกล้งคุณโบ๊ทเลย
ได้ใช่ไหม
เอ้า
โอ้โหไม่เคยแกล้ง
แล้วฉัน skip ไปนะเนี่ย
คล้ายๆโหวตอ่ะ ผมกด skip นะ
มีแต่คนใจร้ายอ่ะ
ได้แกล้งนะได้แกล้งนะ
ทำไมมีแต่คนใจร้ายเลย
สวัสดีครับ ไปด้วยครับ
จริงๆก็คือเจมินอะคนร้ายอะ
อะไรนะ
จริงๆเจมินคือคนร้ายอะ
ไม่ ทุกคนเจอศพอย่าเพิ่งโหวตนะ
ทำไม
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะรอให้สีเหลืองชันสูตรให้เอง
ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความตายครับ
อลิสเป็นเป็ดด้วยนะ
อลิสเป็นเป็ด
ไม่ได้ปาดใครเลย
เอาตายกันลืมลืมสมน้ำหน้า
ยืนกันเยอะจัด
อันนี้นายอำเภอปาดค่ะโอ้โหนายอำเภอปาดนักสืบ ล้างแค้นปาดสายลับ ลิชี่เป็นเป็ด
อ้าวแล้ว
แล้วลิชชี่ไม่เคยเป็นคนดีสักตาเลยอ่ะ
ใช่
เคยเลย
เพราะว่าในอำเภอไปปาดนักสืบครับ แล้วมันตายต่อหน้าล้างแค้นล้างแค้นก็เลยได้ปาด
ใช่
เจมินพูดเหมือนไม่เคยเล่นอ่ะ
อ๋อ
อ้าว อะไรอ่ะ อ้าว
อ๋อเจ้าหญิง
ไอหนูปิดปาก
เป็ดออก
โอ้ย
อ๋อ
ไม่ได้เล่นเลย
ลิชชี่ก็เป็ดดูดิ